ทุกคนครับมันไม่ใช่ ARK แล้วครับเพราะว่ากูไม่อยู่ในโลก ARK ครับ อยู่ในอวกาศครับทุกคนมึงเข้าใจป่ะอวกาศอ่ะฮะเราก็ได้อพยพนะครับว่าโลก ARK มันไม่มีอะไรให้เราดูอีกต่อไปแล้วเราก็จะมาอยู่บนอวกาศแทนครับแล้วไดโนเสาร์ก็หวังว่าคงจะไม่มีไดโนเสาร์ใน ในอวกาศนะถ้ามีก็คงจะเป็น เอ่อเอเลี่ยนส้นตีนสักอย่างซึ่งแม่งก็จะถ้ามีก็จะ ขำเยี่ยวราดเลยจัดนะ <laughs> เราก็จะนะครับ ขึ้นไปที่ไอ base นั่นกันไอ มันเรียกว่าอะไรวะ กองทัพส้นตีนนะแม่งไม่รู้อะ มามามา Mother Base ป่ะมันก็ไป เราก็จะขี่ Enterprise ไปนะครับเย็ดแม่ตอนนี้กูแบบ Star Trek <laughs> บินไป ป่ะขึ้นไปดูกันแล้วกูจะจอดตรงไหนวะถ้ากูชนอยู่ระเบิดป่ะวะเนี่ยไหนดูดิ ใช่โลก ARK นะมึงใช่โลก ARK มันไม่ใช่โลก ARK อีกแล้วข้างบนนั้นมีอะไรวะเนี่ยเย็ดแม่นั่นแอสการ์ดป่ะน่ะมีตออยู่หรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> จอดได้ปะวะ ชนชนนี่การทำลายข้าวของอู้ชนไม่ได้แม่งปิวเลยเฮ้ยนี่ทางเข้าเย็ดโด เดี๋ยวก็จะมี Death Star มีที่อะไรโผล่มาใช่ไหม <laughs> เย็ดโชจอดจอดแล้วจอดแล้ว ลงมีอะไรวะเข้าไปดูดิอุ้ยลงดิ Enterprise มาแล้ว ว้าวว่าแม่งไม่มีอะไรเลยในยานนี้ Mother Base มีอะไรไหมคะไอสัตว์ลงไป โอ้โห ทะลุเลยกูเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเอากูขึ้นไป <laughs> โอเคเราก็จะลองลงลงจอดนะลงจอดลงจอด ลงจอดแล้ว แล้วก็จะลงฟู เดินได้วะไม่ใช่เดินแล้วกูทะลุตกนะสัตว์ <laughs> เจ็ดเค ไม่มีใครอยู่วันนี้เลยว่ะแม่งว่างเปล่าในอวกาศแม่ง ไม่มีมันไม่ควรที่จะมีเสียงอะแต่กูก็เหมือนกับว่ากูเดินอยู่บนพื้นอ่ะกูงงที่ผายนี่มัน มันพวกเหล็กเมทัลไหมมันกูเดินเดินเหมือนกูเดินลากทราย <laughs> ไม่มีอะไรงั้นออกไปดีกว่ามีอะไรกูทำอีกไหมเนี่ยเฮ้ย ขึ้นไปกับ Enterprise Enterprise ออกไปโลดทางนี้ออกได้ปะวะ คนประตูทะลุเลยสัตว์อืมกูกูถูกด้วย <laughs> เอาเอาหายหายเอาไอ้เหี้ยหายหมดเลย What the fuck Hell ไอ้เหี้ยหาย <laughs> มันหายไปไหน แม่งมืดหมดเลย อวกาศเที่ยวอะไรไอ้ส้นตีนโอ้ย ไอ้ห่างั้นเราจะไปถามยานอวกาศ Empire ครับว่า เออ ไฟในอวกาศแม่งหายหมดกูมองไม่เห็นเลยครับเราจะไปหาเขาได้ไหมสวัสดีครับ มาอะไรเหี้ยเพลง Star Wars โอ้โหโอเคกูรู้มึงจะมามาระเบิดบ้านกูโอเคไม่คุยกับมึงแล้ว <laughs> เพลง Star Wars กูได้ยินเนี่ยแล้วก็มามืดเหมือนเดิมไอสัตว์ทุยนี่ก็จะทำลายโลกอยู่ตลอดเลยนะไอสัตว์เอ้ย Star Wars <laughs> อ่ะทุกคนผมรู้สึกว่าเรายังสำรวจไอ้เชี่ยยางยานแม่นี่ไม่หมดเลยว่ะ นะเราก็จะไปดูกันว่าเข้ารูไหนได้บ้างถ้ารูไหนรูใหญ่ก็จะเข้าไปอย่างมันเมามันเลยทุยไอ้เหี้ยเข้าทะลุเลย <laughs> ยานเหี้ยอะไรวะเนี่ยให้กูเข้าไปได้ไหมทะลุได้ไหมทะลุไปอีก แม่งทะลุได้แค่นี้ว่ะ อะไรเหี้ยนั่นหลอดไฟปะนะ <laughs> โอ้มีโลกด้วยอ่ะเย็ดโดมีโลก เออ ไม่จะไปโลกไงวะเนี่ยเข้าไปโลกไงปะ กูไปหา Empire อ้าวเหี้ยแล้วที่กูออกมาเมื่อกี้หายไปไหนวะไอแพลตฟอร์มที่กูกระโดดออกมาเอ้าไอหายอีดอกเอ้าไอหาหายหมดเลย ตัวแล้วกูข้างล่างก็น่าไปแต่กูกลัวว่ากูไปภาพไม่งกระดำอีกโคตรเหี้ยเลยเราก็จะลงเข้าไปในโลกกันนะครับทุกคนแต่เราจะไม่เอ้านี่ไงยานอ้าวหายเอาบั๊กอ้าวควยโอ้ เราก็จะเข้าไปแบบมีสไตล์ครับ เราจะทำให้มันเทสุดก็คือกูจะไม่เอายานลงไป กูจะเอาตัวกูเนี่ยครับลงไปในนั้น แล้วกูก็ลงไปแล้วลงไปในโลกเข้าได้ปะเข้าได้เย็ดโตโอ้โห ท่าอากาศยาน <laughs> นอกโลกกูลงมาแล้วครับนั่นคือพระอาทิตย์โอ้มีมีอะไรเอาเพลงเฮียอะไรวะน่ะ เออเออ ไอ้เหี้ยโลกเหี้ยอะไรอ่ะตายห่า โลกเหี้ยอะไรไว้สัตว์ลงไปตายห่าเลยคุยเมื่อกี้กูลงไปเดี๋ยวแล้วกูตายครับเพราะกูวิ่งหนีตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้มันเหมือน โดโดเล็กป่ะ งั้นกูก็เอามันลงไปข้างล่างลงไป ชวนไปกับกูแล้วลงมาจากกริดแล้วชวนจะตายหาเหมือนข้างในหรือเปล่าแล้วก็ดูกันเลยครับเยดโดว่าชวนแม่งต้องตายหาแน่เลย ให้กูขับหน่อยให้กูขับหน่อย กูขับหน่อยชวนมึงอย่าเพิ่งตกไปนะชวนถ้าถ้ามึงลงไปนี่มึงตายนะทอนถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่เร่งเครื่องมีตัวเฮียมันรอรอแดกไงเหี้ยเพียบเลย <laughs> ไอ้จัดพ่นไฟรอกูเลยว้าว ว้าว ไปแล้วเหี้ยทอนเกือบตายอ่ะ อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแดกกูอย่าเพิ่งอย่าโอ้ยเหี้ยไฟเหี้ยแล้วเนี่ยโอ้ โอ้โอ้เหี้ยเพียบเลยเหี้ยแม่โอ้ใจแกนทีเล็กเหี้ยอ่ะตาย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  อ่า เยสโด แล้วกูก็มาในกายของด็อกเตอร์ฮูครับกูก็ได้ลงมาจากโลกครับกูอยู่ใน TARDIS ไอเฮียตามหนังเด้เลย <laughs> ลงมาแล้วครับแล้วเอ้ยเฮียมีน้ำด้วยว่ะไปดูในน้ำมีเฮียโอ้ยเฮียกูไม่ กูลงไปไม่ได้ลงไปกูตายมีตัวเฮียอะไรมั่งวะเนี่ย นั่นนั่นนั่นนี่ทีเรียกลาวา volcano เฮียมีใจแกน โนกระเจียวมีตัวเฮียแล้วเนี่ย โอเคในน้ำมีเฮียอะไรครับ เอาละกู ถ้าเราจถ้าเราลงจอดตรงนี้คงไม่มีตัวเหี้ยอะไรมาแดกเราใช่ไหมตรงเนี้ย จะมีปะวะเออเหี้ย <laughs> ขวย ตรงนั้นก็มีโอเคตรงนี้ตรงนี้นะปลอดภัยเพราะว่าโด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 ตอนนั้นมันน่าจะว่ายน้ำอยู่ ป่ะ ด็อกเตอร์ฮูลงมาด็อกเตอร์ฮูลงมานะเฮียแล้วเนี่ย ลงมาครับทุกคน หวังว่าคงไม่มีเฮียแดกกูนะมันคงไม่ขึ้นมาแดกกูนะครับ ตรงนั้นเออ โอ้วเฮียเต็มหน้าเลยเออชาทิตอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเอากูขึ้นไปก่อนเอากูขึ้นไปก่อนอุ้ยเฮียไฟไหม้ไฟไหม้อย่าอย่าบนบนเฮียใส่กูน่ะโอ้ยข่วยมากเลย เห็นโคตรไกลเลยว่ะถ้างั้นถ้ากูลงถ้ากูลงไปไม่ได้นะถ้าเราลงไปไม่ได้นะเว้ย กูเอาทั้งทั้งลำเนี่ย ทั้งทาริสกับกูเนี่ยลงไปในน้ำนะครับเพราะว่ากูอยากกูมีเฮียในน้ำนอกจากไอ้เฮีย ว่าคงกูคงไม่ต้องลงไปมั้งไอ้เฮียกูเห็นเป็นอยู่งี้เนี่ย ลงไปดีวะลงไปสักแป๊บหนึ่งก็คงไม่เป็นไรหรอกนะโอเคลงไปสักแป๊บหนึ่ง ลงไปสักแป๊บนึงมีใครมาแดกกูไหมครับแม่งไม่แดกกูอ่ะเย็ดโดเป็นติ่ง เป็นไรนะอัศจรรย์ไอ้เฮียครับ แล้วตัวเฮียโดนฆ่าวะเนี่ย ไม่มีใครแดกกูเลยว่ะมันไม่ชอบมันไม่ชอบมันไม่ชอบโทรศัพท์ไม่เฮียโทรศัพท์แม่งไม่ชอบโทรศัพท์เป็นควยแล้ววะ สวัสดีครับ ต้องการคอใครไม่เชี่ย โอ้ยเพียบเลยสัตว์เอ้ย ดูนะอยู่ในน้ำมันไม่กัดเราอ่ะเพราะอะไรวะเราก็อยู่ใน ลำนี้นี่ใช่ป่ะถ้ากูลงจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดี เอ้าเอ้าเย็ดแม่ไม่น่าลงเลยมาเอาจาเย็ดขึ้นมาเอาจาเย็ดอ่ะ ตายห่าตอน ตอนตอน Star Trek ลงมาในโลกนี้แล้ว ป่าสำรวจกันต่อทั้งที่กูก็รู้ว่ามีตัวเหี้ยสารพัดอย่างอยู่เนี่ย <laughs> อืมลงไปไม่เจอเลยครับแหมเป็นโลกที่ใช่ช่างเออสวยงามจริงเลยเราเราเราอยู่ในหนัง Star Trek ก็ต้องแบบว่าให้มันเข้ากับหนังหน่อยนะก็อู้โลกนี้แม่ง ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะน่าจะเป็นโลกที่ว่างเปล่าไม่ค่อยมีเหี้ยปรากฏว่ามีนะครับตอนนี้แม่งเริ่มโผล่หัวมาแล้ว โอ้โห Star Trek มันละมึงเอาเหี้ยมึงจะจมดิเอาขึ้นขึ้นเดี๋ยวมันมาแดกเดี๋ยวมันมาแดกกู <laughs> ขึ้นไอ้สัตว์ไอ้ โอ้ย เกือบแล้ว มันไม่จัดการเราว่ะเย็ดแม่เพลงแม่งโคตร โคตรเข้ากับนี่เลยนะแบบร่าเริงแจ่มใสอ่ะไม่มีใครมากัดกูนะครับเย็ดโดเป็นไงล่ะมึง ติดเหี้ยติดแมวกูจะเอาทาดิสกูอ้าวเฮียลงมาแล้วครับ ฮัลโหล อ้าว Enterprise ต้องหายใจเลยเหรอควย <laughs> เอากูออกไปเอาละครับทุกคนเราก็จะมาเสี่ยงตายหากันรอบที่สามที่สี่ที่ห้านะครับกูก็จะลงตรงนี้ครับแต่กูว่าอืมเป็นทางลงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะไม่ว่าที่ไหนกูก็ลงจะมีตัวเหี้ยอะไรพ่นไฟใส่กูครับเพราะนั้นกูก็จะไปอีกทางนึงดีกว่าตรงนี้คงไม่มีอะไรน่ากลัวโอ้ยเหี้ยใจแกนเพียบเลยสัตว์ ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้เราเอาตรงตรงเขา โดดลงตรงเขาโอเค โอเคนะคะ โดดลงเลยค่ะ จะมีเหี้ยมาแดกกูไหมคะ ไม่มีโชคดีจัดใจแกนแม่ง ระยะการโจมตีมันดมกลิ่นมันไม่ค่อยไกลใช่ไหมแต่ไอ้เหี้ยโดโดเล็กเนี่ยสิแม่งโคตรไกลอ่ะวิ่งมาตั้งแต่ไกลแม่งพ่นไฟใส่ฟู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  มึงบินเอ้ยมึงจะ เออ เออโอ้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 บอกว่าตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ไม่ปลอดภัยกูเปลี่ยนคำพูดกูเปลี่ยนคำพูดเฮ้ยมึงสูงเกินไปกูขึ้นไม่ได้อะโอ้ยอย่าแดกกูเลยค่ะ เฮ้ยมันไม่แดกกูว่ะ โอ้ งานเอ๊ะ ไม่แมวแดกกูไม่ กูตายกูตายกูตายแล้ว ทำไมโลกที่สวยงามของข้าต้องมีสิ่งชั่วร้ายเต็มไปด้วยนะ กูไม่เข้าใจจริงๆเลย นะครับก็ตอนนี้ก็เทพก็ได้ตกลงมาจากสวรรค์นะครับ เข้าโลกก่อนแล้วก็ตกมาจากสวรรค์นะครับโลกกูก็จะไป จะไปบอกสัตว์ในโลกนี้ทั้งหลายว่าเราต้องสร้างเรือนะครับสร้างเรือโนอาห์ครับเพราะว่าเราจะต้องหนีจากเออภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับเราก็จะพาสัตว์ในทั้งหลายขึ้นเรือไม้เราต้องสร้างครับเราก็จะบอกให้พวกเขาช่วยสร้างเรือโนอาห์ครับทุกคนทุกคนแขนมาช่วยสร้างเรือโนอาห์หน่อยค่ะอย่ามาแดกเลยนะคะเฮ้ยครั้งนี้กูโดดกูโดดลงมากูไม่ตายว่ะ <laughs> เปลี่ยนคำพูดแล้วกูเปลี่ยนคำพูดกูเปลี่ยนคำพูดไม่นั่นที่เล็กอ่ะไม่เอาอ่ะโอ้ยเหี้ยควายยุบไอ้ แล้วเรือกูไอ้สัตว์เริ่มโมโหแล้วกูต้องใช้ TIE Fighter ไปยิงแม่งไอ้สัตว์กูต้องขอเอ่อกองสนับสนุน จาก Empire มาแล้วครับป่ะจัดการโลกแม่งกันไอ้เยดโด กูไปแล้วรันใจหาแน่ไอ้พวกเชียนั่นแล้วทำไมกูมองแล้วไม่เห็นเลยเนี่ยเฮ้ย ลงมาแล้ว TIE Fighter ลงมาแล้วกูดู Star Wars มากเกินไป ว้าวมาแล้วพวกมึง มายิงพวกมึงแล้วยิงแล้วยิงมึงแล้วมองไม่เห็นกูยิงไม่โดนมองเหี้ยไม่เห็นเลย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเหี้ยตะกัดกูอีกเอ้า TIE Fighter number two มึงอย่า fail กูอีกนะ TIE Fighter ต้องทำให้กูภูมิใจนะ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยลงไปกี้โดนแดกปุ๊บได้ห่าปั๊บไอ้ห่าแม่ง ยิงมัน ยิงมันยิงยิงไปก่อนเลยครับ ยิงก่อนกูได้เปรียบ ยิงก่อนกูได้เปรียบกูมั่นใจว่ากูได้เปรียบแน่นอนแล้วกูยิงไม่โดนตัวเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ยิงอืมแม่งโกรธกูแล้ว <laughs> เฮ้ยตัวเหี้ยเพียบเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยนั่นยานกูตกนี่หว่ายานกูตกอยู่งั้นนี่หว่ายิงมันยิงมันกูมองไม่เห็นเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันกัดกูอีกเฮ้ย ยาว <laughs> ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วโอ้ย เออ